ทักทายทักทายค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับรัศมีกรีนการ์เด้นค่ะ วันนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ มันอากาศมันร้อน ต้องมาถ่ายทำเออ มาถ่ายรูป ตอนค่ำๆตอนใกล้ค่ำนะกลางวันมันแดดร้อนมาก นะคะ มาตอนเย็นๆนี่แหละ หรือไม่ก็ต้องตอนเช้าๆ วันนี้จะมาขออนุญาตแบ่งไม้นะคะ แบ่งไม้ในราคา เอาจากราคาแปดสิบบาทนะ จากราคาแปดสิบบาท ราคาต้นแปดสิบบาท ให้เหลือต้นละ ต้นละหกสิบบาทแล้วกัน นะคะ ให้เหลือต้นละหกสิบจากแปดสิบเนาะ โอเค ไปกันเลย นะคะ เหลือต้นละหกสิบบาท ต้นนี้รออีกหน่อยดีกว่า เอาต้นละแปดสิบลดเหลือหกสิบดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นจะเป็นไม้พอดีเดินผ่าน เป็นไม้ไม้ผสม เพาะเมล็ดเอาเองเนาะ สีเขาจะซีดมาก เดินผ่านพอดี สีซีดเพราะว่าแดดมันแรง ช่วงหนาวๆนั่นนะสีสดสวย แต่พอนี้แดดแรงมากเลย สี่สิบกว่าองศา สวนอยู่อุดรธานีนะคะ สีซีด ก็เลย เออเอาไว้ก่อนดีกว่า ตัวไหนสีออกค่อยปล่อยแล้วกันเนาะ ตามเป็นรุ่นๆไป แต่ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ เอาไปเลี้ยงลุ้นเอา หาห้าต้นร้อย สามต้นร้อย หรือต้นละห้าสิบบาทก็จะมีนะคะ อย่าเอาไปเลี้ยงเอาไปลุ้นดู เอาไปเลี้ยงลุ้น ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนโต ก็ลองเอาไปลุ้นดูได้ อย่าง ห้าต้นร้อยก็จะประมาณไซส์นี้ ไซส์นี้แหละ ก็โออยู่นะ ก็พอได้แบ่งได้อยู่ เอามาช่วยเอาออกหน่อยมันแน่น <laughs> มันแน่นนะ ดูดิทำไว้เต็มเลย ส่วนที่ผสมไว้ ส่วนที่ผสมฝักไว้ก็ก็ก็มีอยู่แต่ว่าเขายังไม่ เอ่อยังไม่แก่จัดก็น่าจะรออีกสักเกือบเกือบเดือนนึง เนาะอันนี้ผสม เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปล่อยกันไม้นะคะ พอดีแวะเดินผ่าน ก็จะพาดู ไม้หน่อยนึง อันนี้ผสมไว้นี่นี่ฝักติดแล้วอ้วนๆน่าจะอีกไม่นานเนาะดูแล้วท่าทาง ถ้าเราดึงมัน มันจะออกง่ายๆหรอก ถ้าเราดึงเขาอ่ะมันจะออกง่ายๆมันจะไม่ไม่ไม่เหนียว ถ้าเขาอายุเขาได้นะ ฝักเขาก็จะเปลี่ยนสีหน่อย อันนี้ได้ประมาณเดือน ยังไม่ถึงสองเดือนดี ก็น่าจะราวๆประมาณสองเดือน นี่ เขาจะเปลี่ยนฝักเป็นอ่าประมาณสีน้ำตาล นะคะ สีเขาจะเป็นฝักสีดำๆน้ำตาลหน่อยนี่ เขายังอ้วนๆเขาอ้วนยังไม่ยังไม่ไม่พร้อม อ่าเม็ดเขาจะยังไม่แก่เนาะ อ้วนๆติดอยู่ อันนี้นีโอชาม ก็ ประมาณ ห้าหกฝักอยู่เพราะว่าไม่ผสมเยอะผสมเยอะแล้วมันเพาะไม่ไหวนะเอาต้นหนึ่งผสม นิดหน่อยผสม ข้ามไปข้ามมาไขว้กันหลายๆต้นใน ดอกเดียวกันจะได้มี หน้าตาออกมาแบบ สีสันของสับปะรดสีสีจะได้ออกมาแปลกๆในต้นแม่เดียวกันแต่ว่าฝักอาจจะออกมาแตกต่างกันแล้วแต่พ่อ เขาที่เอามาผสมกันเนาะ อ่ะส่วนคลิป ในการผสมเกสรสับปะรดสีก็ มีไว้ คลิปก่อนหน้านี้นะคะลองไล่ดูนะคะวิธีการผสมพันธุ์เกสรสับปะรดสีนะคะโอเคเดี๋ยวไปดู ไม้ที่เราจะแบ่งกันดีกว่านะจากราคาแปดสิบลดเหลือหกสิบบาทนะคะ ทุกต้นนะคะมาแล้วมาแล้ว เออ เริ่มจากไหนดีเอ่ย ไม้มันซีดๆเนาะ ไม้มันซีดๆเอ่อ เนี่ยแต่ก่อนอย่างต้นนี้แต่ก่อนสีไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ สีไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยสีเขาจะออกแบบ เอ่อยังไงนะ ชมพูออกส้มๆ นะคะนี่เขาเปลี่ยนไปเพราะว่าสีเขา สีเขา เป็นซีดๆนะ เนี่ยอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ ถ้าใครสนใจแบ่งต้นแรกเลยต้นนี้กำลังสวยให้หกสิบบาทนะคะอันนี้เป็น ไม้เมล็ดที่ผสม เองในสวนนะคะ พอดีรุ่นเขาได้แล้วก็เลยเอาออกมาไว้กับพรรคพวกเขาที่จะได้แบ่งไว้ให้เพื่อนๆนะอันนี้ราคาแปดสิบบาทสวยทรงเขาสวยดี นะให้เหลือหกสิบบาทนะคะ ให้เหลือหกสิบบาท อืม จากแปดสิบเหลือหกสิบบาท นะคะ สีก่อนหน้านี้ที่เคยลงก็แปดสิบบาทแต่ว่าสีเขาสวย นะคะ ไม้ไฮบริดไม่มีชื่อนะคะไม้ที่ผสม จากเมล็ดจะไม่มีชื่ออ่ะอีกต้นหนึ่ง อยู่ใกล้มือใกล้ตา อ่าอันนี้ก็สวย เอ๊ะตัวนี้แบ่งได้ไหมเนาะ มันเป็นเหมือนพวก อะไรยักษ์อะไรกระปุกทรงกระปุกนะ อ่ะแบ่งให้แล้วกันเหมือนทรงกระปุก หกสิบบาทนะคะมีต้นเดียวอันนี้น่าจะมีต้นเดียว เพราะว่าเดินไม่เห็นนะ เดินไปเดินมาไม่เห็น เป็นไม้ที่เอฟมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เออ เออมันเป็นทรงกระปุกกระปุกหน่อย อุกปุกอุกปุกอ้วนๆหน่อย นะคะ แต่เป็นนีโอนั่นแหละอันนี้ก็ให้หกสิบบาท นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย สวยๆดีนะ อันนี้ก็ไม้เมล็ดเหมือนกัน เอ่อดูใบข้างในน่าจะไปได้อีกนะเนี่ยดูข้างในเขามันเป็นลายๆนะ อ่ายังไม่สุดอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดดูเล็บเขาสีชมพูเลยเห็นไหมปลายใบ ตัวนี้ก็สวยให้หกสิบบาทนะคะ ยังจะไปได้อีกแต่ตัวนี้สวยเล็บสวย วันนี้มาพิเศษจริงๆนะคะจากไม้ราคาแปดสิบ ใครได้ก่อนใครเข้ามาก่อนได้ก่อนไม้บางต้น มีต้นเดียวนะคะ บางต้นมีต้นเดียวเพราะว่ามันเป็นไม้เมล็ดนะคะ เป็นไม้เมล็ดไม่มีชื่อสวยนะต้นนี้เล็บสวย ดูดิ แล้วก็ ยังไม่สุด ลายยังไม่ออกชัดเจนด้วยนะ โอเค เอาต้นไหนต่ออีกดี โอ้หกสิบบาท หกสิบบาทเอาไหมหกสิบบาท ตัวนี้เอ่อ ชื่อมาโมลาต้าบาซิลเป็นไม้เลี้ยงแดด เลี้ยงแดดได้เลยนะเลี้ยงแดดมันจะออก สีเหลืองๆหน่อยเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ให้แปดสิบบาทให้หกสิบบาทนะคะ นี่ต้นนี้เลี้ยงแดดเลย อยู่แดดเลยต้นนี้นี่ใหญ่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะเห็นไหมคะ ฟอร์มใหญ่นะ นี่ เขาจะฟอร์มใหญ่ปกติต้นนี้ก็ขายอยู่แปดสิบวันนี้มาให้หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีหน่อไปด้วยตัวนี้มีหน่อไปด้วยตัวนี้เลี้ยงแดดร้อยได้นะคะ เลี้ยงแดดร้อยได้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท นะคะตัวนี้ใหญ่ เขาจะลายสวยเลี้ยงแดดเขาจะออกสีเข้มๆส้มๆเหลืองๆหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ ให้หกสิบบาทนะ โอเคไปต้นไหนต่ออีกดีเอ่ย เดี๋ยวมองหาก่อน มองมองหาก่อนต้นหนึ่ง นี่อีกต้นนี้ออก สีส้มๆนะ ตัวนี้ก็ให้หกสิบบาทนะคะ เริ่มมาแล้วฟอร์มจะเป็นเข้าเข้าฟอร์มแล้วนี่ก็ออกส้มๆปลายใบสีชมพูนะคะเล็บเขาเรียกเล็บเนาะ ต้นนี้ก็ให้หกสิบบาท ชื่อว่าเฟอร์รี่นะคะเฟอร์รี่ โตมาเขาจะเป็นประมาณนี้อันนี้เล็บมาแล้วอันนี้เขายังไม่ ยังไม่จัดเต็มที่นะโตมาเขาจะเป็น แบบนี้นะคะ นี่ นี่เลย สวยไหม อ่า เนี่ย เฟอร์รี่ สวยทรงเขาสวยตัวนี้ยังไม่ให้หน่อเลย แต่ใบยังไม่สุดยังไม่มีดอกยังไปได้อีกนะคะ สวยตัวนี้ให้หกสิบบาทนะ นี่เลย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่า อายุมากขึ้นแก่มาเขาจะเป็น แบบนี้ นะคะเฟอร์รี่ นะอันนี้แก่จัด เอ่อตัวนี้ถ้าสนใจก็แบ่งให้ อ่าเอาไปสองร้อยบาท นะคะสองร้อยบาทไม้อายุนานแล้วตัวนี้นานแล้ว นะเฟอร์รี่นะสวยใบเป็นเรียนเข้าฟอร์มกระชับตัวนี้มันแปลกๆทำไมมันเป็นเหมือนเป็นเอ่อมีด่างมีว่าเป็นวาอยู่ตรงกลางใบนะเห็นไหม มันก็แปลกบางต้นไม่เป็นนะคะ อ่ะต้นนี้จริงๆสีเขา มันซีดไปนะจริงๆถ้าออกมาในร่มหน่อยมันก็ จะประมาณนี้มันจะออกอันนี้อันนี้ไม่ได้แบ่งนะตัวนี้ไม่ได้แบ่งนะคะ ไม่ใช่ราคา แปดสิบแล้วลดเหลือหกสิบบาท จะให้ต้นนี้นะคะไลลาวา สวยนะคะตัวนี้ให้หกสิบบาท แบ่งต้นเดียวไม้ก็มีอยู่แต่ว่าจะแบ่งต้นเดียวนะคะแบ่งต้นเดียว ก็มันก็โอเคอยู่สวย นะอันนี้เข้าฟอร์มแล้วอันนี้ อันนี้ให้ร้อยห้าสิบบาท แต่ต้นนี้ ก็สวยให้แค่หกสิบบาทต้นเดียวนะคะแบ่งต้นเดียวมีหลายต้นอยู่แต่แบ่งต้นเดียว <laughs> บอกแล้วว่ามาพิเศษนะคะ มาพิเศษ เอ่อ เอาต้นไหนอีกดีเอ่ยเดี๋ยวมองมองก่อน อุ้ยรถบอวอวอวอ รถวี่วอวี่วอ อืมเดี๋ยวมองมองหาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เดินเดินก่อนกำลังกำลังแบบแดดแดดร่มลมตก อากาศเริ่มเย็นลงพอเดินสวนได้หน่อย ไม้ซีดเลยไม่ค่อยอยากปล่อยก็มองหาก่อนว่าต้นต้นไหนสีเขาเอ่อได้นะถึงจะปล่อยเนี่ยปกติหน้าหน้าหนาวสีสวยมาก นะคะตอนนี้สีแบบอืม บางทีก็เนาะแดดบ้านเรามันแรงแรง เห็นแล้วก็สงสารไม้ ตายไปใบแห้งใบไหม้ไปก็หลายต้นนะ เอา Sweet Vibration ไหม Sweet Vibration สีก็ drop ลงไปเยอะเลย อ่าอ่าต้นนี้ ต้นนี้ก็สวย ไซส์ใหญ่เลยเนี่ยแปดสิบบาท นี่ แปดสิบบาท ให้แค่เหลือแค่หกสิบ ชื่อ first first price วา นะคะสวยนะ ขนาดเขาไม่ได้เล็กนะเทียบกับอิฐบล็อก ยาวแปดสิบเอ่อสี่สิบเซนนะคะนี่ first price วาสวย สวยนะคะตัวนี้สวย ตัวนี้ก็จะให้ ดอกช้าไม่ค่อยออกดอกตัวนี้ เราสามารถเลี้ยงดูใบเขาได้นานเพราะว่าไม้บางชนิดเราเลี้ยงไม่นานมันจะมีดอกพอมีดอกแล้วเราก็ ไม่เห็นความสวยเขาละก็รอเอาหน่ออย่างเดียวนะแต่ว่า สายพันธุ์นี้จะได้ดู นานได้ได้เห็นความสวยงามเขานานนะคะอ่าแบ่งสองต้นอีกต้นหนึ่ง แบ่งให้สองต้นนะคะ เอ่ออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นไฟติ้ง ออกชมพูให้หกสิบบาทปกติขายอยู่แปดสิบไฟติ้งนะคะ เอ่อไฟติ้งก็มีไม่เยอะนะมีไม่เยอะ เออนี่ ได้อยู่ ได้อยู่สี่ต้นได้อยู่สี่ต้นนะคะ ตัวนี้ออกชมพูดีจังเลย ได้อยู่สี่ต้น ไฟติ้งนะชื่อเขา โอเค เดี๋ยวไปหาต้นไหนต่ออีกเอ่ย เออ เดี๋ยวเดินก่อนเนาะ เดี๋ยวเดินดูก่อนอ๋อนี่ให้นี้ดีกว่า อันนี้ก็สวย สวยตัวนี้สตรอเบอรี่โลนสตรอเบอรี่โลนโลนโลน หกสิบบาทจากราคาแปดสิบ เข้าฟอร์มแล้วนะคะนี่แปดสิบ ให้หกสิบบาทอันนี้เอาออกหน่อย นะ ประมาณนี้นะคะเข้าฟอร์มแล้วเห็นไหม นะสตรอเบอรี่โลนมันจะเป็นแบบปลายใบออกสีน้ำตาลหน่อย นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นดอกแต่ว่าเขาจะให้หน่อดี นะคะแบ่งให้ต้นหนึ่งหรืออาจจะได้สองต้นนะคะ มันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นไฮบริด ไฮบริดจริงๆเขาเป็นไม้สีเหลืองนะคะ เป็นไม้สีเหลืองแต่ว่าแดดมันแรง อันนี้ไซส์ใหญ่เป็นไม้เกินฟุต นะคะไม้เกินฟุตเลย ต้นนี้แบ่งให้ หกสิบบาท เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะไม่เล็ก ต้องใส่กระถางแปดนิ้วเลย เนาะไปไหนต่ออ่า หกสิบบาท นี่ ชื่อเอ่อ Jewelry Shop เป็นไม้ออกสีเหลืองส้ม นะคะ Jewelry Shop ให้หกสิบบาทเหมือนกัน นะคะหกสิบบาทอันนี้ก็ เอ่อหกสิบบาท นะคะ เป็นสีชมพู เนาะนี่ อันนี้ Sweet Bright Bation ก็หกสิบบาท เป็นไม้สีชมพูไม้ไม้พวกนี้เป็นไม้อมตะ ไม้เก่าแก่ เนาะ ไปไหนต่ออีกดีเอ่ย แป๊บเดียวจะค่ำแล้ว แป๊บเดียวค่ำแล้วไวมาก อันนี้ให้ดอกแล้วนี่ เฟอร์รี่ต้นนี้ ต้นแรกที่ให้ดูต้นแรกป่ะไม่แน่ใจอันนี้มีดอกแล้ว เนี่ยเขาสุดแล้วเขาจะเป็นต้นนั้นมันไม่มีดอก นะต้นนั้นมันไม่มีดอกเขาก็เลยไปได้อันนี้มีดอกเนี่ยเขาก็จะเป็นใบ อ่า ใบหยัก รูปหัวใจเนาะ นี้ก็รอเอาหน่อเขาผสมไปกี่ฝักไม่แน่ใจไม่เยอะผสมฝักไม่เยอะพวกนี้ไปผสมฝักเสร็จเรียบร้อยแล้ว Jewelry Shop นะผสม เกสรละ รอเก็บฝักเขานะคะ โอเค เอาไหนอีก Jewelry Shop มีเยอะนะคะ Jewelry Shop แบ่งให้ต้นละหกสิบบาทเนาะ ออกไม้สีส้มส้มส้มเหลืองเหลืองประมาณนี้ โอ้ไม้สีซีดจัง ไม้สีซีดมันแดดแรง อืมเอาไม้ออกพอที่จะได้มีพื้นที่วางนะคะ เออหรือใครสนใจไม้มินิ พวกนี้ก็ลองทักมาได้นะคะแบ่งให้ ไม้มินิก็คือมินิเล็กๆเนาะ ฟอร์มน่ารักน่ารักนะคะ อืม เขาก็มีชื่อนะบางต้นเราก็จำชื่อไม่ได้ เนาะ แดดแรงมากซีดจากสีสวยๆ จากสีแดงๆน้ำตาลกลายเป็น สีแบบอย่างนี้เลยอะแต่ก่อน ลินดาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะสีเขาแดงสวยมากแต่แดดมันแรงนะคะ หมดเลย ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากแบ่งเลยมัน มันไม่สวยก็ไม่อยากจะแบ่งเขา เอามิชิมิชิต้นนี้ กำลังสวยเลยมิชิหกสิบบาท นะคะหกสิบบาทแบ่งให้โอเค ไหนต่ออีก อ่ะ ตัวนี้ให้เหมือนกัน แอปเปิลนี่หกสิบบาท ใครชอบต้นไหนก็เลือกเอานะคะจะไม่ใส่ จะไม่ใส่หมายเลขไว้เพราะไม้มันเยอะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แคปรูปมาหรือไม่ก็ บอกชื่อภาษาไทยมาก็ได้ในแม่ค้า จำได้นะคะราคานี้ก็มีหลายต้นนะคะนี่พามาดูชื่ออะไรนะ ชื่อเอ่อ ชื่ออะไรนะ Green Apple นี่มีเยอะนะ ก็จะเลือกให้ที่มันออกออกสีจากราคาแปดสิบนะเนี่ย ไม่รู้ร้านอื่นขายเท่าไหร่แหละ เออจากราคาปกติแปดสิบมา เอ่อไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะหกสิบบาทนะคะ ทุกต้นที่ไลน์นี้ให้หกสิบบาท แต่ว่าถ้าไม่ได้ถ้าเลยไปไลน์นี้แล้วก็จะกลับเข้าสู่ ราคาเดิมต้นละแปดสิบคู่ละร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ จะให้เพื่อนๆที่เคยเอฟกันประจำถือว่าเป็น อภินันทนาการจากสวนของเรานะคะ โอเคหาต้นไหนต่ออีกเลย ไม้สีแดงไม้สีแดง สีแดงแกลน เกล็ด เกล็ดกับแกลนนี่มัน มันไม่แน่ใจใกล้กันมากเลยตอนที่ได้มามัน เอ่อมันเป็นเกล็ดนะ ราคามัน อันนี้ราคานี้นะร้อยหนึ่ง ไลท์นี้ให้หกสิบบาท นะคะออกสีแดงนะออกสีแดงนะคะนี่สวย หกสิบบาท อาจจะแบ่งได้เอ่อสักสองต้นนะคะแบ่งได้สองต้นเนาะ เกรดแล้วก็เดบบี้ สีแดงนี่ กุหลาบแดงอันนี้มันเป็นใบมะขามหล่นใส่อันนี้ก็ให้หกสิบบาทนะคะ จากปกติร้อยหนึ่งหรือแปดสิบบาทนี่แหละนะคะให้ หกสิบบาทแบ่งได้ เนาะ ไปต้นไหนต่ออีกพอยัง อ่ะ อันนี้ด้วยนะคะโมนิน่าใหม่สีม่วงนะคะให้หกสิบบาท เนาะให้หกสิบบาท เป็นกุหลาบ กุหลาบม่วง นะกุหลาบม่วง ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันก็เยอะอยู่แบ่งให้ แบ่งให้ได้หลายต้นอยู่นะคะโอเค แบ่งให้ โมนีน่าใหม่โมนีน่าใหม่ แล้วแต่เราจะออกเสียงเนาะ เดินหาไม้ก่อน จะแบ่งต้นไหนอีกก็พูดถึงก็เยอะอยู่นะ เยอะเยอะอยู่ อ่า อันนี้ลีโอ ลีโอนี่ก็ โอ้มันเล็กไปเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ให้ดีกว่าลีโอนี่เป็นไม้ที่เราไปเลี้ยงแดดอยู่แดดได้ แล้วก็สีออกดีด้วย ลีโอเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่เขา เออต้นนี้มันห้าสิบบาทราคาห้าสิบบาท ลีโอนะ เรายี่ห้อลีโอ เดี๋ยวไปพาไปดูต้น ต้นราคาแปดสิบมีป่ะไปดูก่อนนะคะอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็มีแบ่งนะคะสามต้นร้อย เอ่อ ชื่ออะไรไอติมลอนโดเนี่ย ดอกเขาจะทนนานให้สามต้นร้อยนะคะ เนี่ยสามต้นร้อย เนาะ จะเอากี่ต้นก็ได้นะคะมีเยอะมีเยอะ เนี่ยซีดหมดเลยแต่ไอ้พวกนี้อันนี้ให้แปดสิบบาท จากราคาร้อยยี่สิบนะคะให้แปดสิบบาท พวกนี้ดอกนานทนนานนี่กำลังดอกกำลังขึ้นยังไม่ยังไม่ออกสี นะคะ เอ่อถ้าหน่อ ถ้าหน่อก็มีนะ หน่อละสี่สิบบาท หน่อละสี่สิบบาทนี่เดี๋ยวจะพาไปดู ประมาณนี้เด็ดสดให้นี่ นี่เด็ดสดให้หน่อสี่สิบบาทเอาไปเลี้ยงเอาเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ หน่อที่เด็ดสดยังไม่มีรากนะคะพวกนี้เป็นไม้ตระกูลกัสเมเนีย ใหญ่แล้วดอกก็สวยดอกใหญ่นะคะแต่ว่าเราต้องใส่กระถางใหญ่นะใส่กระถางเล็กมันก็ไม่ค่อยไปเหมือนกัน นะอันนี้ใส่ในกระถางหกนิ้วยังได้ขนาดนี้เลย ใหญ่มากดู อ่ะอันนี้ไหม้ก็เลยเอาเข้าร่มแดดมันแรงนะ เอาเข้าร่มก็ร่มใต้สแลนสแลนหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไหม้เลยบ้านเราแดดแรงมากตัวนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่ได้แบ่งไม่มีของ นะเห็นไหมเอ๊ะตัวอะไรนี่ นี่ตัวนี้แหละมันมากัดกิน โอเคเดี๋ยวไปดูลีโอหน่อยนะ โซนหน้าบ้าน นี่ อันนี้ลีโอ คงไม่ได้ราคา ไม่ได้ราคาแปดสิบ ไม่ได้ราคาหกสิบนะมันมีแต่ไม้ไซส์ใหญ่เลย ไซส์เล็กไม่มีนะ ไซส์นี้ก็ ร้อยห้าสิบ ถ้าจะเอาก็แบ่งให้ได้ร้อยหนึ่งอันนี้เลี้ยงแดดเลยมันไหม้เนาะอันนี้อยู่แดดนะคะไหม้ คงไม่คงไม่ไม่ขายหรอกมันมัน ยอดมันไหม้เนี่ยเห็นไหมคะแต่สีเขาสวยนะชื่อลีโอแต่ถ้าใครจะเอาต้นเล็กเมื่อกี้ไป ไปเลี้ยงก็ได้ห้าสิบบาทเมื่อกี้เนี่ยก่อนก่อนมา มาชื่อลีโอมันจะออกแบบชมพู นะอันนี้ อันนี้ด่างเป็นวาแต่ต้นนี้ก็ลีโอแต่ว่าหลุด หลุดด่างก็สวยนี่เลี้ยงแดดมันไหม้ไหมแดดมันแรงเกิน เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบใบขอบปลายใบไหม้ ไหม้ไปสองใบไม่ได้หมุนไม้ด้วยเนาะ ไม้ไม่ได้หมุน มันอาจจะไหม้ช่วงที่ เนี่ย แดดแรงเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย เออ ประมาณสี่ห้าวันมานี่แดดแรงมาก แต่ก่อนมันไม่ไหม้นะ เนี่ยแต่อุณหภูมิสี่สิบสององศา ที่บ้าน แต่เขาสวยนะคะ ลีโอ เนี่ยร้อยหนึ่งปกติขายอยู่ร้อยห้าสิบ อันนี้หลุดด่าง ใหญ่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่เกินฟุตหนึ่ง ไม้เกินฟุตหนึ่งนะคะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้แบ่ง เป็นสเตีย สเตีย เอาไว้ก่อน อันนี้เพคตินาต้าก็ค่อนข้างจะอยู่แดดได้ อันนี้ก็ไม่ได้แบ่ง แต่ให้ดูว่าเรามีไม้แบบประมาณนี้เนาะ แปลกๆนะ หนามห่างๆ แต่ว่า แข็งดี แข็งหนามแข็งใบก็แข็ง แต่ปลายใบแบบหืม อันนี้ลีโอออกดอก ไม่ได้ผสม เออ น่าจะบานหลายวันแล้ว หาต้องหาคู่ผสมให้เขานี่เวลาออกดอกก็จะประมาณนี้ สีเขาจะมา ซึ่งต่างจากพวกที่ไม่มีดอก เวลามีดอกมาเขาจะสวยเลย เหมือนล่อแมลงตัวผู้มาดมนะ <laughs> แต่มันเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ เดี๋ยวหาคู่ผสมให้เขาดีกว่า พรุ่งนี้แล้วกัน น่าจะได้สักสองสามฝัก โอ้ก็ทดลองดูนะ เอออันนี้โจแฮนิสเยลโลวา ใหญ่มาก เออ ตัวนี้ก็เลี้ยงแดดร้อยนะคะ บิ๊กบิ๊กในสิบสองกระถางสิบสองนิ้ว เสียงดังหน่อยนะคะ อยู่หน้าทางเนี่ย รถเยอะ รถวิ่งเยอะ เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ นะคะ โอ้โห ไม้ซีดหมดเลย อืม ปกติหน้าหนาวนี่สวยๆ อืม สี สี drop ลงเยอะ นะ อันนี้กาโต้ กาโต้ กาโต้ แต่ก่อนนี้ก็สวยมาก ซีดใบซีดหมดเลย อืม อันนี้ไม่ทราบชื่อ แต่ก็สวยไม่ได้แบ่งนะคะ ให้ดูไม้ เดินไหนๆก็เดินมาแล้ว อืม อย่างใหญ่เลย อึดดืดดืดดืด โอเค ไปต่อ อันนี้ลุยอิสหรือเปล่า ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว บางต้นก็ไม่มีป้าย ลิตเติ้ลลุยอิสจริงๆด้วย อืม เป็นไม้เก่า พวกนี้ไม้เก่าแก่อมตะ อืม กำลังฟอร์มกำลังได้ แต่ซีดไปหน่อย แดดแรงเนาะ อ่ะ แบ่งต้นนี้ ชื่ออะไรนะ เอ่อ Pink on the inside ไหม เนี่ย ให้หกสิบบาท แบ่งสัก สามสี่ต้น นะคะ เนี่ยประมาณนี้ฟอร์มนี้แหละนะคะ ให้หกสิบบาท เอา มากะลิวาวานะคะวาเห็นไหม นะคะ แบ่งสองต้นให้ต้นละหกสิบบาท ปกติวาจะแพงนะ มากันไม่ใช่มากะลิเฉยๆ มันจะเป็นมากะลิวาปกติ ถ้ามากะลิเฉยๆจะ ราคาจะถูกกว่ามากะลิวา มากะลิวามันจะเป็นเหมือนกระด่างตรงกลางนะคะ เนี่ยแบ่งให้สองต้น โอเคไปต่อ เดี๋ยวค่ำ เดี๋ยวมันค่ำเดี๋ยวมันค่ำไม้ซีดหมด แบ่งออกเพื่อที่จะได้มีพื้นที่วางไม้ <laughs> นะคะ มันมันแน่นแล้วก็เราไม่มีที่วาง โอ้ย อันนี้ Sunday Breeze จริงๆ หน้าหนาวนี่เป็นออกสีชมพู แต่ซีดมาก ไปต้นไหนต่อดีคะ ไปต้นไหนต่ออีกดีคะ มองมองหาก่อน อันนี้ไม่ปล่อยแล้วไม่สวย ไม่สวย เอาไว้ขายหน้าหนาวดีกว่า เอาไว้แบ่งเพื่อนๆหน้าหนาวดีกว่า Sunday Best ดูดิ จากชมพูมันขาวซีดเลยนะ เออ เหลือแต่ติ่งปลายใบเขานะสีชมพู แบ่งต้นไหนอีกเอ่ย มองมองหาซีดหมดเลย ทิชชูเช็ดดูดิ จากไม้สีชมพูก็ ซีดหมดเลย อันนี้ก็แบ่งให้นะคะหกสิบบาท อืม ทิชชูเช็ด อืม เป็นไม้สีชมพูมีจุด ออกเหลืองๆ เนี่ยนะคะ หกสิบบาท เนาะ ต้นไหนอีกเอ่ย จากราคาแปดสิบ อ่า ต้นไหนคะ อันนี้ไหมอ่ะ เดบบี้พิงค์ แปดสิบให้หกสิบบาท นะเอาไปต้นนี้ดีกว่า สวยกว่านี่หกสิบบาท นะ สวย กุหลาบชมพู นะนี่ให้หกสิบบาทจากราคาแปดสิบ นะ อ่าไปทางไหนดี <laughs> เดินวน วนเวียนอยู่ในสวน ได้เยอะยังไม่แน่ใจไปกี่ต้นแล้วไม่รู้ ไม่ได้ไล่ดู เนาะ มาแบ่งไม้บานแบ่งปันไม้เนาะ ร้อนเลยอะ ขนาดไม่มีแดดนะ จะหกโมงแล้วนะเนี่ย จะหกโมงแล้ว เอาต้นนี้ ต้นไหนดีเออเดี๋ยวดูก่อน ให้ราคาหกสิบบาทมองก่อน ว่ามันโอไหม ต้นนี้สวยนะเนี่ย เข้าฟอร์มแล้ว ชื่อ เอ่อฮิจามอลโดเออไม่ใช่ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ เนี่ยแปดสิบหรือร้อยนี่แหละ ประมาณนี้ ให้หกสิบบาท นะคะ ให้หกสิบบาท อุ้ยตาย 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 ตอนหน้าหนาวสวยๆอันนี้มันจะออกเป็นกุหลาบชมพู โอเคยัง นะคะ ไปแล้วแหละ เอาแค่นี้แหละเนาะวันนี้แบ่งแค่นี้แหละ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาแต่จะได้หาให้นะคะ นอกเหนือจาก ที่ไม่ได้ลง รูปถ้าจะเอาสีเป็นสีสีส้มสีชมพูสีเหลืองก็บอกมาแล้วกันนะคะ ในราคาแปดสิบบาทก็ยังมีอยู่นะ แปดสิบบาทก็ยังมีอยู่เพราะว่าบางต้นมันก็ราคาแปดสิบบาทก็จริงแต่เรา ก็ลด เหลือหกสิบบาท ก็ไม่ได้นะบางทีมันก็ไม้มันทำจำนวนยากอย่างพวกไอเนี้ย สมมติว่าราคาแปดสิบบาทก็ลดเหลือหกสิบไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ยให้แปดสิบบาทได้แต่ก่อนก็ร้อยร้อยร้อยห้าสิบ ชื่อวูดดอลไม้สีม่วงนะคะอย่างนี้ก็ให้ราคาแปดสิบบาทได้อยู่แต่ลดหกสิบบาทไม่ได้เนาะ มันก็จะเป็นบางต้นไม่ใช่ว่าแปดสิบบาทแล้วลดได้หกสิบบาททุกต้นนะ บางต้นก็มันจำนวนมันมีน้อยก็ทำหน่อยากด้วยบางทีมันให้หน่อน้อย เดินวนหลายตลบละ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาขออนุญาตแบ่งไม้นี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวขอไปทำงานต่ออีกนิดนึงค่ำๆแล้วเลยฉีดน้ำ ลดสับปะรดสีหน่อยเพราะว่ามันแห้งไวมากเลยเว้นวันหนึ่งนี่แห้งเลยเมื่อวานไม่ได้ลด ก็คิดว่าจะมีฝนปรากฏว่าไม่มีเครื่องปลูกแห้งมากโอเคค่ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับ Rasami Chotchai ค่ะ Facebook เนาะถ้าเป็นเพจก็จะเป็นรัศมีกรีนการ์เด้น ติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ โอ เคไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
ส่วนมากก็จะเป็น ลูกค้าเก่าลูกค้าเดิม นานๆจะมีคนใหม่เข้ามานะ
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
คะ บางคนก็ อยากได้ไม้อะไรที่ มันแปลกๆ
Please go easy on me, babe.
เนาะ อยากได้ไม้ใหม่ๆก็เราก็ต้อง
Send message after message,
ไม้ใหม่ๆก็คือไม้ไฮบริดนั่นแหละไปลุ้น เอานะคะหน้าตาก็จะ
forward my call.
แปลกๆหน่อย
Next day you hit me back like nothing happened at all.
โอเคไปแล้ว ค่ะบ๊ายบายสวัสดี ค่ะไปแล้วจริงๆ
What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And